BTR เขายิงนี่เหรอ
ใช่ขึ้นมา
ไปยังไงอ่ะ
นี่พี่
ฮะ
นะเข้ามานี่พี่เข้ามานี่ขวามือพี่ขวามือพี่มันเป็นทางเดินอยู่
โอ้ยมาถ่ายอะไร
เออเข้ามาดิ
จบแล้ว
เดี๋ยวให้ข้าถ่ายก่อนข้าถ่ายแล้วน้อง
BTR ไหนจะมายิงอีก
เข้ามาเข้ามาเฮ้ย ถ่ายรูปโอ้ย ตายแล้ว
เข้าไปทำไม ยุงเยอะ
สั่งงานเราพี่ไม่มาเมื่อกี้ผมต้องไปรับหน้าโดนด่าแทนพี่เนี่ย
เอ้า
หมดอารมณ์แล้ว
มารับดาวแทนที่อะไร
โอ้ให้มารับหน้าแทนโอ้
ไอไปหาพี่เดพี่เดว่าไง
จะได้ให้ไปหา ไปหาหมวดถนน
บอกว่าพากันหนีกันหมด
มาหนีกันหมดเลยร้อยสก
อ้าว
ทีละคนแต่นี่อย่าไปทีละคนว่าอย่างนี้
เอ้า ก็แต่งหน้าที่กันแล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อืม
หน้าที่เราเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วดิ
ไม่ใช่ไงแต่ถ้าเอาตรงช่วงนี้มันไม่ต้องล้มหญ้าอีก
ฟันเลยต้องฟันยาก
ไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเลยดีกว่าถ้างั้นนะ
งั้นยืมเครื่องตัดหญ้าเขามีเครื่องตัดหญ้าอยู่ตรงนั้นสนามยิงปืน
ยากขนาดนี้
BTR ร้อยไหนยิงอ่ะ
ทั้งหมด ก็เราอ่ะพี่ชุดเราอ่ะลงจาก BTR ไง BTR ยิงเสร็จเราก็วิ่งลงจากรถ
เฉพาะเราเหรอที่ยิง BTR เนี่ย
ทั้งหมด
แล้วทำไมเรามาทำร้อยเดียวอ่ะ
ไม่ใช่เนี่ยมีหก มีห้าหมู่ใช่ไหม ของเราอ่ะ
ไม่ทำไมเรามาทำร้อยเดียวอ่ะ
ก็เรามาก็เรา ไม่มาไงเมื่อกี้เขาเลยให้มาเรางานยากเลย
อืม
ตอนแรกเป็น103อ่ะ ใช่คือเมื่อวาน
แล้วจะลงไปยังไงเนี่ย
หลังเป้า ตัดหญ้า103หนักด้วย
ฮะพี่ เอาไงดี
งง
ลงไหนอ่ะ
งง
<laughs>
ไม่เราต้องตั้งเป้ายังไงอ่ะตั้งเป้าเดียวนั่นเหรอ เอาหมอ ตั้งเป้าเดียวนั่นเหรอ
เป้าเดียว
อ๋อ
สามเป้าเสร็จตรงนี้แหละเอานี้แหละเอานี้แหละ
เอาละอันโน้นน่ะ
อันนู้นเป็นเป้ายิงเทปกันเทป
ก็ให้ BTR ยิงเพจไปเลย
แสดง
ไม่ได้พี่มันเป็นพักเอานี่แหละเอา
ทะลุ
จำไม่